มาค่ะ อธิบายงานเก็บคะแนนชิ้นนี้นิดนึงนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะวาดภาพต้นไม้ โดยใช้สีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นในงานชิ้นเดียวกันชิ้นนี้นะคะ โดยตัวอย่างภาพที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ คุณครูได้ลงให้ดูในอัลบั้มไปแล้วเนาะ แล้วก็วิธีการทำแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวครูจะอัดคลิปถัดไปเนาะ แต่อันนี้อธิบายคร่าวๆก่อนเผื่อเด็กๆเริ่มงานไว้นะ โดยก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องตีเนาะเส้นตารางค่ะ เด็กๆใช้ไม้บรรทัดก็อย่าเล็กเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าใหญ่เกินไป อาจจะเป็นไม้บรรทัดแบบนี้ก็ได้ ดูให้เหมาะสมกับขนาดกระดาษ ของคุณครูตัวอย่างเนี่ยเป็น A3 นะคะ เลยจะใช้ช่องใหญ่หน่อย ของเด็กๆก็เล็กๆ อาจจะเป็นฟุตเหล็กหรือกระดาษที่มัน หรือว่าไม้บรรทัดที่มันเล็กกว่านี้ก็ได้นะ จากนั้นพอเด็กๆตีเส้นนะคะ ตารางเนี่ย อันดับแรกตีไว้ก่อนทั้งหน้านะคะ จะเหลือขอบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ตีไปช่องเล็กๆเนาะ ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไปยืมค่ะ ไปยืมจานเนาะ จานขนาดใหญ่นะคะ ยืมคุณพ่อคุณแม่มานะ อย่าไปหยิบมาเลย เดี๋ยวจะโดนดุนะคะ จากนั้นดูให้เหมาะสมนะคะ กับหน้ากระดาษ คุณครูจะใช้จานที่เป็นต้นแบบนะคะ ครูใช้จานขนาดนะคะ ที่ใหญ่เด็กๆดูพื้นที่ว่างด้วยนะว่า สมกับหน้ากระดาษไหม ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ จากนั้นก็วาดเลยค่ะ ใช้ดินสอ ในการวาดเส้นนะคะ วาดไปรอบๆนะ เสร็จแล้วค่ะ เอาจานออก แล้วก็เริ่มวาดต้นไม้ค่ะ โดยต้นไม้เนี่ยนะคะ ก็คุณครูจะวาดมีความใหญ่กว้างใหญ่นะคะ เกินช่องขึ้นไป โดยก่อนอื่นครูจะกะขนาดก่อนว่าให้มีความเรียวแล้วก็ผอมสูงขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการแตกแขนงออกมานะคะ แยกออกมาอีกก็ได้ อย่าให้ต้นไม้ใหญ่เท่ากันจนเกิน จริงๆก็ไม่ผิดเนาะ แต่ถ้าเกิดแล้วแต่เด็กๆชอบแต่ของครูเนี่ยจะค่อยๆใหญ่แล้วก็เรียวเล็กขึ้นไปนะคะ แล้วก็แตกแขนงเป็นกิ่งก้านข้างบน อย่างกิ่งนึงเนี่ยอาจจะแตกก้านเล็กๆออกมาอีกหลายๆอันเนาะ จากนั้นค่ะ ภาพด้านในวงกลมหรือว่าเป็นส่วนของที่น่าจะเป็นใบไม้เนี่ย คุณครูจะใช้เป็นสีวรรณะอุ่นเนาะ โดยเด็กๆเนี่ย สามารถเปิดดูนะคะ หนังสือเนี่ยหน้า 29 ได้เลยนะ โดยคุณครูเนี่ยให้ใช้สีนะคะ วรรณะอุ่นทั้ง 12 สีในวงจรสีธรรมชาติ และงานนี้นะคะ สีเหลืองและสีม่วงที่เป็นสีวรรณะกลางเด็กๆก็สามารถนะคะนำไปใช้ได้ในการสลับให้พอประมาณสวยงามเนาะ โดยค่ะเด็กๆดูหนังสือหน้า 29 เนาะ ก็จะมีสีไล่ไปเลยค่ะ สีเหลืองนะ ส้มเหลือง ส้ม ส้มแดง แดงม่วง แดงม่วง แล้วก็ในหน้า 30 นะคะ สีวรรณะเย็นเหลืองเขียวเหลืองเขียวเขียวน้ำเงินน้ำเงินม่วงน้ำเงินแล้วก็สีม่วงเนาะ โดยนะคะสำหรับเด็กๆถ้ามีสีนะคะอยู่แล้วในแบบ 30 24 36 48 60 สีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครนะคะมีสีที่เป็นสีในกล่องอะค่ะ 12 สีเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เด็กๆใช้ผสมเอา เนาะไม่ต้องผสมทุกสีก็ได้นะคะ หลักๆเนี่ยเรามีทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 สีนี้นะคะ สีวรรณะอุ่นก็เป็นอะไรเหลือง ส้มแดงเราก็ระบายไป ถ้าเราจะต้องมีผสมบ้างเราก็ผสมมาเล็กน้อยอย่างน้อยก็กระจายไปสัก2จุดนะคะหรือ3จุดเนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่คุณครูขอให้ใช้ด้วยให้เราระบายผสมนะคะ ผสมยังไงอ่ะคุณครูผสมให้ดูอีกสักทีเนาะ นะคะ อย่างเช่นเราระบายเหลืองลงไปก่อนเลยนะ ระบายอ่อนๆทั่วๆนะคะ จากนั้นค่อยระบายสี นะคะ สีส้มทับ เราก็จะได้สีส้มเหลืองแล้วนะคะ อย่างน้อยเนี่ยทำผสมสีแบบนี้มาให้คุณครูเนี่ยนะคะ1ช่อง นะผสมมานะคะไม่ใช่ปัญหาก็ใช้สีส้มแดงม่วงแดงนะคะ ก็ผสมมาให้คุณครูหน่อย ส่วนสีวรรณะเย็นค่ะเหลืองเขียวเหลืองเราก็ผสมมานะคะ เขียวอันนี้จริงๆถามว่าเขียวเหลืองเลยไหมมันก็เด็กๆใช้ไปเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดผสมเหลืองมาให้นิดนึงเนี่ยก็จะค่อนข้างเป๊ะนิดนึงนะคะ แล้วก็สีเขียวเขียวน้ำเงิน ม่วงน้ำเงินผสมมาเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูคลิปนี้อธิบายเบื้องต้นไว้ก่อนเดี๋ยวจะลงคลิปอธิบายวิธีทำการบ้านอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะลองทำดูค่ะ สงสัยอะไรหลังไมค์หรือถามมาได้เลยนะคะ